สัพเพ สังขารา อนิจจาติ ยะถา ปัญญายะ ปัสสะติ อะถะ นิพพินทะติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สัพเพ สังขารา ทุกขาติ ยะถา ปัญญายะ ปัสสะติ อะถะ นิพพินทะติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ ยะถา ปัญญายะ ปัสสะติ อะถะ นิพพินทะติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา อัปปะกา เต มะนุสเสสุ เย ชะนา ปาระคามิโน อะถายัง อิตะรา ปะชา ตีระเมวานุธาวะติ เย จะ โข สัมมะทังขาเต ธัมเม ธัมมานุวัตติโน เต ชะนา ปาระเมสสันติ มัจจุเธยยัง สุทุตตะรัง กัณหัง ธัมมัง วิปหายะ สุกัง ภาเวทะ ปัณฑิโต โอกา อะโนกะมาคัมมะ วิเวเก ยัตถะ ทูระมัง ตัตราภิระติมิจเฉยยะ หิตวา กาเม อะกิญจะโน ปะริโยทะเปยยะ อัตตานัง จิตตะกะเลเสหิ ปัณฑิโต เยสัง สัมโพธิยังเคสุ สัมมาจิตตัง สุภาวิตัง อาทานะปะฏินิสสัคเค อะนุปาทายะเยระตา ขีณาสวา ชุติมันโต เต โลเก ปะรินิพพุตาติ